พิเศษนะครับ ปลด drop out ฟิวส์คัทเอาท์โดยเรียงลำดับการปลดจากเฟส C A B หรือ A C B พนักงานช่างปฏิบัติการระบบไฟฟ้า ปลด hotline clamp นะครับ และ bell clamp พร้อมติด
ละลา สวัสดีน้องสาว ลาวหรือไทยเจ้าขา ผิวพม่าตาตีก็คงจะมีเชื้อไปทางหนึ่ง แต่น้องเกิดตรงนี้ พี่จะไปเกิดตรงไหน ก็แผ่นดินนี่คือเมืองไทยทุกคนก็เป็นไทยเป็นสายสัมพันธ์ เรามารวมกันสร้างความจำเริญแล้วเชิญรำวงวัฒนธรรม